สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปข่าวสั้นของวงการฟุตบอลนะครับที่น่าสนใจนะฮะคลิปนี้โยงไปในเรื่องของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับที่น่าสนใจมากันที่เรื่องแรกครับก็คือเรื่องของ ข่าวที่ลิเวอร์พูลเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับจูดเบลลิงแฮมแล้วก็ทางชูอาเมนี่นะครับตามรายงานออกมาครับก็คือลิเวอร์พูลเนี่ยดูเหมือนว่าต้องมีการเสริมตำแหน่งมิดฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้เพิ่มเติมนะครับหลังจากที่เจมิลเนอร์เนี่ยอายุก็เริ่มมากแล้วนะครับแล้วก็ในรายของอเล็กซ์ อ็อกเลตเชเบอร์ลินเนี่ยก็มีทีท่าว่าน่าจะย้ายทีมอีกด้วยนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นเดียวกันเพราะว่าต้องการหาโอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมอนั่นเองนะครับทำให้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่ลิเวอร์พูลเนี่ยจะมีข่าวเพิ่มเติมเกี่ยวกับมิดฟิลด์ตัวกลางรายใหม่เข้ามาสักสองรายในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ ตามรายงานออกมาจากนิวโจนนะครับก็มีรายงานออกมาว่าลิเวอร์พูลเตรียมเสริม แผงกองกลางรายใหม่โดยที่เล็งไปที่จูดเบลลิงแฮมแล้วก็ชูอาเมนี่ที่ถือว่าเป็นเป้าหมายหลักของทางฝั่งลิเวอร์พูลเลยนะครับเบลลิงแฮมเนี่ยวัยสิบแปดปีครับสัญญาเหลือกับทางดอร์ทมุนด์จนถึงปีสองพันยี่สิบห้าแล้วก็มีข่าวเชื่อมโยงกับหลายๆทีมรวมถึงลิเวอร์พูลในช่วง ที่ผ่านมาหลายเดือนอีกด้วยนะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยลิเวอร์พูลให้ความสนใจมาก่อนหน้านั้นเนาะแต่ว่าทางดอร์ทมุนด์เนี่ย ก็ไม่ยอมปล่อยตัวสักทีนะครับก็คือพยายามรั้งให้เบลลิงแฮมอยู่กับทีมต่อไปนั่นแหละเพราะว่าเขาไม่อยากเสียตัวหลักทีเดียวหลายรายนะครับเพราะว่าในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงเนี่ยมีโอกาสที่จะเสียเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ไปแล้วหนึ่งนะครับการเสียจูดเบลลิงแฮมอีกหนึ่งรายเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องดีอย่างแน่นอนนะครับดอร์ทมุนด์เนี่ยชัดเจนครับว่าไม่ต้องการขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมทำให้ก็ต้องอาจจะต้องรอไปก่อนนะครับถ้าเกิดลิเวอร์พูลจริงจังเกี่ยวกับดีลของเบลลิงแฮมก็ต้อง รอไปในช่วงปีหน้าน่าจะเป็นช่วงปีที่เหมาะสมมากกว่าหรือว่าซัมเมอร์ปีหน้านะครับส่วนซัมเมอร์ปีนี้ ซื้อก็น่าจะซื้อได้แหละแต่ว่าโอกาสมันก็น่าจะน้อยแล้วก็ราคามันร้อนแรงอย่างแน่นอนนะครับโดนโกงหนักมากๆแน่นอนนะครับ ส่วนอีกหนึ่งรายครับก็คือชัวเมนี่วัยยี่สิบสองปีครับเหลือสัญญากับทางโมนาโกจนถึงปีสองพันยี่สิบสี่ตกเป็นเป้าหมายของหลายทีมในยุโรปนะครับรวมถึงลิเวอร์พูลแล้วก็เรอัลมาดริดแมนยูด้วยที่เป็นตัวเต็งแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยมีการระบุเพิ่มเติมนะว่า ทางลิเวอร์พูลเนี่ยดูที่จะมีภาษีที่ดีกว่าทางเรอัลมาดริดในการคว้าตัวนักเตะรายนี้ครับเนื่องจากว่าทางเรอัลมาดริดเนี่ยไม่ต้องการจ่ายค่าตัวที่แพงเกินไปนะก็เลยทำให้ลิเวอร์พูลมีโอกาสมากกว่านะครับก็คือเรื่องของการเงินดีกว่านั่นแหละแถมทั้งนอกจากตำแหน่งมิดฟิลด์แล้วครับเชื่อกันว่าลิเวอร์พูลเนี่ยยังได้มีการเล็งเสริมตำแหน่งแบ็คขวาเพื่อเข้ามาเป็น backup ให้กับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนอีกด้วยนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้นะนี่คือรายงานกันออกมานะครับจากสายข่าวของทางลิเวอร์พูลนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจครับโยงไปในเรื่องของการต่อสัญญานักเตะภายในทีมลิเวอร์พูลนี่แหละตามรายงานกันออกมาจากมิลเลอร์ครับรายงานกันออกมาว่าหลังจากที่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่เจอร์เก้นคล็อปเสร็จสิ้นแล้วเนี่ย ลิเวอร์พูลเนี่ยก็จะมีการต่อสัญญากับผู้เล่นอีกห้ารายด้วยกันคือการต่อสัญญาเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยมันช่วยให้ นักเตะอีกห้าคนของลิเวอร์พูลเนี่ยตัดสินใจอยู่กับทีมต่อไปอีกหลายปีเช่นเดียวกันกับเจอร์เก้นคล็อปนั่นแหละนะครับ ซึ่งตามรายงานออกมาเนี่ยเขาบอกว่ามูฮัมหมัดซาลาห์ซาดิโอมาเน่คือสองคนหลักที่ลิเวอร์พูลเนี่ยต้องการขยายสัญญาเพิ่มเติมโดยทั้งคู่เนี่ยสัญญาจะจบลงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสขยายสัญญาเพิ่มเติมอย่างแน่นอน ถัดมาอีกเนี่ยก็คือโรเบโตเฟอร์มิโนแล้วก็นาบีเกียต้าที่ ยังเหลือสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม ก็เหลือไม่มากครับแล้วก็เตรียมที่จะต่อเช่นเดียวกัน แล้วก็สุดท้ายเนี่ยโยงไปที่ในรายของเจมส์มิลเนอร์ รองกัปตันทีมตัวเก่าวัยสามสิบหกปีก็อาจจะมีการต่อสัญญาเช่นเดียวกันด้วยนะครับ นี่คือเรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลที่น่าสนใจครับหมดแล้วนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันนะครับ